และกราบนิมนต์พระคุณเจ้า วัดศรีไกรราช1รูป วัดป่าแดง1รูป เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและกราบนิมนต์ค่ะ คุณสุชาติ สถิตพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2508 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 105/7 หมู่ 7 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นบุตรลำดับที่ 1 ของคุณพ่อทองหลางสถิตพงศ์ และคุณแม่สุนทรสถิตพงศ์ มีพี่น้องจำนวน2คน คือ 1. นายสุชาติสถิตพงศ์ผู้วายชน 2. นางทิตารีสถิตพงศ์ คุณสุชาติสถิตพงศ์เรียนจบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังจากเรียนจบก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำนารับจ้างทั่วไป คุณสุชาติสถิตพงศ์สมรสกับคุณมาลัยศรีสมุทร มีบุตรธิดาจำนวน2คน 1. นายกฤษณะสถิตพงศ์ ประกอบอาชีพพนักงานบริษัท 2. นายภูมิพัฒน์สถิตพงศ์ ยังเป็นนักศึกษา คุณสุชาติสถิตพงศ์เป็นคนอารมณ์ดี มีน้ำใจ ขยันขันแข็ง โอบอ้อมอารี รับผิดชอบใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรียบง่าย เป็นที่รักและเคารพนับถือของเพื่อนบ้านตลอดมา มีความศรัทธายึดมั่นในศีลธรรม หมั่นไปวัดและทำบุญอย่างสม่ำเสมอ และวาระสุดท้าย คุณสุชาติสถิตพงศ์มีโรคประจำตัวคือโรคไวรัสตับอักเสบ และเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 คุณสุชาติสถิตพงศ์มีอาการสั่นชักเกร็ง หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ทางญาติได้พาไปส่งที่โรงพยาบาล ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร เมื่อถึงโรงพยาบาล คุณสุชาติสถิตพงศ์มีอาการหยุดหายใจ แพทย์จึงช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหายใจ และหัวใจกลับมาทำงานเพียงแค่ 20 นาที หลังจากนั้น หัวใจของคุณสุชาติสถิตพงศ์ก็หยุดเต้น และจากไปด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 เวลา 14:20 น.แพทย์สรุปสาเหตุอาการตายคือติดเชื้อในกระแสเลือด สิริอายุได้ 58 ปี 9 เดือน ยังคงความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ได้ข่าวร้ายนอนไม่หลับกระสับกระส่าย น้ำตาไหลรินรุดสุดจะฝืน กราบวิงวอนเทพไทยให้พ่อคืน แม้ดึกดื่นเพียงใดหลับไม่ลง ลูกกลับมาเพียงร่างไร้ชีวิต เหมือนดวงจิตพ่อแม่แยกแตกเป็นผง ความใฝ่ฝันมั่นหมายมาลายลง แม้ฝึกปรงใจร่วงหน้าเจียนบ้าตาย ขอจงสู่สุคติสู่ที่ชอบ กรรมดีก่อกุศลสร้างไม่ห่างหาย โปรดช่วยดลพ่อให้ไปสบาย สู่ที่หมายสวงสวรรค์ชั้นวิมาน หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้เลี้ยงดูอยู่ด้วยกันนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่ง ภรรยา ลูก หลาน และญาติพี่น้องทุกคน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณสุชาติสถิตพงศ์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม นั้นแก่คุณสุชาติสถิตพงศ์ด้วยเทอญ กุศลใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณสุชาติสถิตพงศ์ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณคุณสุชาติสถิตพงศ์ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ